สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาชมวัฒนธรรมพื้นบ้าน การทอผ้าไหมที่มีวิวัฒนาการใหม่ โดยการใช้สีย้อมจากธรรมชาติ ที่หมู่บ้านโคกล่าม ตำบลหนองบัว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนี้นะคะ เป็นแหล่งทอผ้าไหมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยพัฒนาการมาจากการใช้สารเคมี เป็นเปลี่ยนมาใช้สีจากธรรมชาติที่มาจากไม้มงคล ซึ่งการใช้สีจากธรรมชาตินั้น เพื่อเน้นการรักษาสุขภาพที่มีความโดดเด่น และเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนหมู่บ้านโคกล่ามค่ะ ทุกท่านอยากชมกันหรือยังคะ ว่ากรรมวิธีการผลิตผ้าไหมนั้นมีความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาสอบถามท่านผู้รู้ของศูนย์บ้านโคกล่ามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ท่านเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติ คือพี่เพียรค่ะ ท่านเพียรหัวหน้าศูนย์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ อยากถามท่านว่า สีแต่ก่อนเคยย้อมสี
ใช้สีเคมีค่ะ
เป็นสีเคมีค่ะ แต่ตอนนี้ได้กลับเปลี่ยนมาใช้สีธรรมชาติเนี่ยเพราะสาเหตุอะไรคะ
ตอนแรกก็ เป็น เป็นคนอยู่บ้านกับพ่อกับแม่แต่ใดเนาะค่ะ เว้า เว้าลาวรู้เรื่องเนาะค่ะ
ค่ะเว้าลาวค่ะ
ค่ะ
อั่น อยู่บ้านเป็นลูกคนน้อย อยู่บ้านกับพ่อกับแม่ตั้งแต่น้อยเลย เกิดมาบ่เคยไปรับจ้างทางใด ก็ปลูกฝังเรื่องแต่พ่อแต่แม่ก็เคยพาเฮ็ดมาตลอดว่าต้องเลี้ยงม่อน ย้อมไหม เฮ็ดผ้าเฮ็ดหยัง ทอใส่หูเองกัน ก็เฮ็ดแต่สีเคมี มาปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นวัณโรคปอด ไปหาหมอ หมอบอกว่าให้หยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเคมี ก็เพราะความใจรักของเราที่เกิดมาก็เคยเฮ็ดมาจั่งซี้ ถามพ่อถามแม่ว่าแม่ สี สี สีนอกจากเคมีแล้วน่ะ มีสีหยังที่เฮ็ดเป็นสีได้ มาลองผิดลองถูก ก็ ก็ ก็เพราะความใจรักที่เราเกิดมา เรา เรา เรามักเรื่องนี้
ค่ะ
บัดนี้ก็มาเฮ็ดลองผิดลองถูก เออ ก็ได้สีโอเคดี เออ ก็งามดี มันก็เป็นของมันเองว่าสีออกมาไหนก็งามของมัน
ค่ะ
จากขนุน จากคูน จากยอ จากไม้อิหยังหลายหลายอย่าง เออ มาเฮ็ดมันก็สวยดีงาม เอาผ้าออกตลาดซี้ เขาเจ้าก็ ก็ตลาดต้องการสนใจ
อืม ค่ะ
ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมด สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้น เออเพราะเฮ็ด
ค่ะ
เราเฮ็ดงานที่เรารักพร้อมก็ ก็ดีใจ เออ ที่ได้กลับคืนมาเฮ็ดอันเก่าที่เจ้าของรักได้แล้ว เออ
ค่ะ
ก็สนใจใฝ่รู้เรื่องธรรมชาติอย่างมากเลย ทุ่มเทอย่างคัก มีขนุน หมายถึงขนุนหนุนนำค้ำคูณ ค้ำ ขนุนหนุนนำ
หนุนนำคำหนุนส่งให้สูงขึ้นค่ะ
หนุนส่ง หนุนส่งค่ะค่ะ คูณก็
คำคูณค่ะ
ค้ำคูณ ยอก็
ยกยอ
ยกยอ
ยกยอให้
ยอ ให้ให้ให้ดี
ขึ้นค่ะ
ครั่งก็
มั่งคั่ง
มั่งคั่งมั่งมีมั่งคั่งข้างไคล้หลงไหล
มั่งคั่งยั่งยืนค่ะค่ะ
ค่ะ มันก็เลยเป็นผ้าผ้ามงคลของเราค่ะ
ค่ะแล้วผ้าไหมมีลายอะไรบ้างคะและลายไหนเป็นที่นิยมคะ
เมื่อก่อนทำทำลายทั่วไปใครชอบลายไหนก็มามัดไม่มีจุดยืนแต่แต่พอปีนั้นมาทางอำเภอก็ให้เราเลือกว่าเป็นลายของเอกลักษณ์ของอำเภอพยัคฆ์คือลายลาวล้อมเดือน ก็มามัด ก็เป็นที่นิยมของอำเภอเพราะว่า ข้าราชการบังคับต้องใส่ลายประจำอำเภอคือลายดาวล้อมเดือน
เออ เออ เรือลำเดือน
แต่เราตอนนี้เราก็มีอีกอีกลายหนึ่ง พยัคฆ์ก้อนเศร้า
พยากรณ์เศร้า
จ้ะเป็นลายใหม่ของเรา
โอ
แต่มันก็เหมือนพยัคฆ์ก้อนเศร้าที่เหมือนพยัคฆ์ก้อนเศร้านี่
้
ภูมิทัศน์ของอำเภอพยัคฆ์มีมีสามโนน
ค่ะ
เดี๋ยวผมบอกมันมีสามโนนสามโนนสีจันทร์โนนอะไรโนนอะไรนะมีสามโนนเหมือนก้อนเศร้าที่เรา
โอ้ค่ะ ก้อนเหมือน
ตั้งไฟก้อนเศร้า
ก้อนเสาก้อนเสาบ้านเฮาเอิ้นว่าก้อนเสาจ้ะ
อ้อก้อนเศร้าโบราณเรียกก้อนเสา สามก้อน เออมันก็ มันก็ออกมาแบบลักษณะนั้นเลยก็ได้เป็นพยัคฆ์ก้อนเศร้า
ค่ะ
ก็เป็นลายใหม่ของเรา
วิธีการทำนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้นะคะ
นี่นี่นี่เป็นพยัคฆ์ก้อนเศร้า
เป็นลายก้อนเส้าลาย
พยัคฆ์ก้อนเศร้า
ลายของพยัคฆ์เริ่ม
อืมเรา
เริ่มเริ่มทำใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเริ่มทำพยัคฆ์ก้อนเศร้า
อันอันนี้เขาเรียกลายอะไรคะ
ลายขอวัดเจ้าฟ้าวรรณวลี
อ๋อเจ้าฟ้าวันลี
เจ้าฟ้าวรรณวลีมามามามองตรงนี้มันจะ
ค่ะ
ขอเจ้าฟ้าวรรณวลีจะมีตัวเอสเป็นเอสเป็นสัญลักษณ์ของของ
อ๋อ
อืม
ของ เจ้าฟ้าตัวแทนของเจ้าฟ้าเป็นเอสรูปหัวใจ จะมีบอกว่าเป็นหัวใจของคนทั้งประเทศให้รักกันรวมกัน
อ๋อ เพิ่มเพิ่มหัวใจขึ้นมา
ค่ะมีหัวใจแล้วก็ให้มีสิบแถวหนึ่งสองสามสิบแถวหมายถึงรัชกาลที่สิบ
รัชกาลที่สิบ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
มันมีมันมีมันมีตัวของมันมันมีความหมายของมันในตัวที่ผูก
อ๋อมันมันมีความหมาย
ค่ะ ค่ะมีความหมาย
มีความหมาย
ต้องมีรูปหัวใจต้องมีสิบแถว
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการย้อมสีจากธรรมชาติกันนะคะ
นี่คือการย้อมหมี่
อันนี้คือการย้อมหมี่
อื
ย้อมจากข้างย้อมด้วยข้างตัดแค่นี้มันเป็นแมลง
ม อ๋อเป็นแมลง
ข้างเป็นแมลง
โอ้แมลงเอามาจากธรรมชาติ
แมลง จ้าแมลง
ที่เขาปล่อยไปต้นบักฉำ
เป็นแมลง
อืมมันมัน
ฉาเนี่ย
ข้างเป็นแมลงชนิดหนึ่ง
จะอยู่กับต้นอะไรนะคะ
อืม
ต้น
ต้น
ก้ามปูติ
ก้ามปู
ก้ามปูใช่ไหมคะเป็นข้างอืม
ค่ะ ค่ะข้างข้างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ข้าง
นี่คือครั่ง
อืม
ค่ะข้าง เรามาแช่น้ำน้ำมันจะออก
ไอ้ที่มันเกาะอยู่กับต้นก้ามปูใช่ไหมคะที่เป็นเหนียวเหนียว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
โอ้
ตำตำแล้วมาแช่น้ำแล้วมันน้ำก็จะ
ตำ
ก็จะได้เป็นส
ออกสีสีแดีง
สีแดง
อ
เราจะเติมน้ำให้มันก่อน
ืมอุ๊ย ดูใส่อูฐด้วย
เอาให้ไม่เอาที่ข้างไม่เอาเข้าไปเอาแต่น้ำล้วนๆ
อ๋อ และนี่ก็คือไหมที่ได้จากการย้อมโดยใช้สีจากธรรมชาติ เช่น มะยมก็จะให้สีโอวัลติน ขนุน ดาวเรือง ยอ ต้นโพทะเล แก่นของต้นมะพูด ให้สีเหลือง ฝักคูนแห้งให้สีน้ำตาล แก่นไม้ฝาง และครั่งที่เกาะอยู่กับต้นก้ามปูก็จะให้สีแดง และการกวักไหม เป็นการนำไหมที่ผ่านการย้อมสีมากวักเข้ากับอัก เป็นขั้นตอนในการทอผ้าไหมให้ได้คุณภาพ ให้ได้เส้นไหมที่มีความสละสลวย โดยนำไหมมาใส่กรงและแกว่ง โดยจะกรอเส้นไหมจากกรงให้มาเรียงเป็นระเบียบสวยงามค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายการทอจะถูกกรอเข้ากระสวยเพื่อให้กระสวยเป็นตัวนำเส้นด้าย พุ่งสอดขัดเส้นด้าย ยืนเป็นมุมฉาก ทอสลับกันไปตลอดของความยาวผืนผ้า การสอดด้ายพุ่งแต่ละเส้นต้องสอดให้สุดถึงริมแต่ละด้าน แล้วจึงวกกลับมาจะทำให้เกิดริมผ้าเป็นเส้นตรงทั้งสองด้าน และส่วนของลวดลายนั้นก็ขึ้นอยู่กับการวางลายผ้าตามแบบค่ะสำหรับท่านใดอยากไปศึกษากรรมวิธีการย้อมไหมและการทอผ้าไหม สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่บ้านคุณแม่สมเพียร จันยาสิริ เป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น บ้านโคกล่าม ตำบลหนองบัว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ